สบาย at nine คุยสบายสบาย
นี่จอยและคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่าในนี้คืออะไร
น้ำมังคุด
เก่งมาก
รู้เพราะว่าแอบชิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะรู้มากกว่านั้นอีกนะคะเพราะว่าเป็นน้ำมังคุดที่มีความมหัศจรรย์นะถึงคุณประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้เวลาวิจัยกว่า
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ ปีค่ะเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาคุยกับผู้รู้กันดีกว่านะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ถามก่อนเลยนะคะ วิจัยมากว่า สามสิบ ปีแล้วทำไมต้องเป็นมังคุดล่ะคะ
ครับ
อืม
ผมเป็นนักวิจัยนะฮะทำการศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรมา
ค่ะ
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 เป็นเวลา สามสิบ กว่าปี ในห้องแลบผมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว มีนักการภารโรงคนหนึ่งชื่อลุงเขียวพัชรินทร์
ค่ะ
ท่านเป็นนักสมุนไพร แล้วบอกว่าเอาเปลือกมังคุดผสมกับน้ำปูนใสทาแผลได้
ค่ะ
อ่า
โอ้
แล้วก็หายสนิทนะครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มการวิจัยตั้งแต่ตรงนั้น มีการทดสอบต่อเนื่องมาเป็นเวลา
อืม
สามสิบ ปีจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ตั้งสามสิบปีอาจารย์วิจัยร่วมกับใครบ้างอะคะ
ครับเราก็มีนักวิจัยจากสหวิชาการนะครับ ทุกๆสาขาเข้ามาร่วมกันทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันทำอย่าง หามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นนักวิจัยทีมเดียวของโลกนะฮะที่มีการทำการวิจัยอย่างครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ห้องปฏิบัติการจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราแน่ใจว่าสามารถนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดโลกในลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานมีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง จะเป็นที่ภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ หลังจากการวิจัยสามสิบปีแล้วค่ะอาจารย์ค่ะมังคุดนี่มีประโยชน์สรรพคุณยัง
ครับ
เออ
ไงบ้างคะ
ครับ
นั่นสิคะ
สามสิบเอ็ดปีคุณสมบัติที่เราเจอก็เยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นผมขอดู ดู
อ่า
เยอะ
ที่เรา
ได้
มากเลย
นิดหน่อย
เลยเพราะมันเยอะ
ใช่ไหมคะ
นะครับ
มากค่ะอาจารย์ถือ
ค่ะ
ประการแรกทีเดียวนะครับ
ได้เลยค่ะ
เราพบว่าจากที่ลุงเขียวพัชรินบอกว่า
ค่ะ
สามารถทำให้แผลหายเนี่ย
รักษาแผลได้ค่ะ
เราก็พบว่ามันสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยาทั้งหลาย
ฮะ
อืม
อ่า
จริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
จากตรงนี้นี่เองเนี่ยมันทำให้นอกจากรักษาแผลได้
ค่ะ
สิว สิวผิวพรรณ
ก็จะดีขึ้นด้วย
นะฮะก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ชัดเจนตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร
เพิ่งรู้นะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พบว่ามันต้านการอักเสบได้มากกว่าแอสไพรินถึงสามเท่า
โอ้โ
โอ้โห
นะฮะแต่เนี้ยมีสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ห
GM1 นะครับเราสกัดออกมาในลักษณะบริสุทธิ์แล้วก็ทดสอบแล้วว่ามันปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ ค่ะเพราะเป็นของ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับนอกจากนี้ก็พบว่ามันสามารถระงับการปวดได้นะฮะรับการปวด
ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ
ดื่มไปด้วยฟังไปด้วยได้ไหมคะ
แก้ ฮะแก้อาการแพ้ได้ด้วย
เหรอคะ
โอ้โห
อ่านะครับมันมาต่อเนื่องกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
เราพบว่ามันต้านอนุมูลอิสระได้ antioxidant ได้ดี
อืม อ๋อ
ค่ะ
มากๆเลย
โอ้โห
แล้วนั่นคือเป็นต้นเหตุที่ทำให้สามารถป้องกันโรคหัวใจได้
ค่ะ
จาก แอล ดีแอล
อืม
oxidate cholesterol oxidation นะครับ
โอ้โห
หลายอย่างเลยนะ
ในในการทดสอบต่อเนื่องของเราในห้องห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
เราเอาเซลล์มะเร็งมาแล้วก็เอาหยด GM1 จากมังคุดลงไป
ค่ะ
เซลล์มะเร็งจากทุกๆส่วนร่างกายตายหมดเกลี้ยง
โอ้โห
ค่ะ
ดีนะเนี่ย
นะฮะนี่คือในทดสอบในห้องแลบนะครับเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทดสอบคนนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เคลมว่ามันมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อมาก็แม้แต่เชื้อวัณโรค นะฮะในห้องแลบในหลอดทดลองเชื้อวัณโรคตายเกลี้ยงเหมือนกันนะครับ
อืม
คุณสมบัติเหล่านี้มันน่าอัศจรรย์นะฮะสำหรับผลไม้ที่ที่พวกเรารู้กันมาแล้วกินในเวลาชั่วคนนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนจะครอบคลุมทุกอย่างเลย
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญ อาจจะไม่ใช่สำคัญพวกเรา แต่ เอช ไอ วี เชื้อ เอช ไอวี
อืม
จะไม่ขยายตัว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสัมผัสกับ GM1
อ
โอ้โ
อ่าเพราะฉะนั้น
ืม
ห
จะเห็นว่ามันมันประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
ค่ะ
มากมายเลยและพบว่าสามารถเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว
อืม
ในการเขมือบสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกาย
ใช่ เป็นภูมิคุ้มกันใช่
ค่ะ
ตัวอาหารตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันได้อย่างดีนะครับ
ไหมคะอื ม ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการจัดงานเปิดตัวไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก่อนที่ตรงตรงนั้นนะฮะเราก็พบว่ามันสามารถทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยไม่เสื่อมสลายด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
โอ้เพราะนั้นโรคกระดูกพรุนโรคอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยชัดเจนมากๆ
อย่างนี้ผู้สูงอายุก็ดีเลย
ค่ะ
เลย
โอ้โหครอบจักรวาลจริงนะ
ครับในเรามีการเซ็นสัญญาร่วมกับสำนักงานพัฒนาการเกษตรแห่งชาติ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนามังคุด ให้แปรรูปแล้วก็นำสู่ตลาดโลกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เซ็นสัญญาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
และต่อมาเราก็มีการที่ที่ภาพที่เห็นคือดรยุทธศักดิ์แล้วก็คุณหญิงจำนงศรีแล้วก็ดรนภาวันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับร่วมดื่มมังคุดฉลองการเซ็นสัญญาร่วมกับผมนะครับ
โอ้โหเลยสุขภาพดีกันหมด
ครับ
อืม
เลย
ครับ
ค่ะ แล้วผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะที่ไป
ค่ะ
ในได้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์นี้สู่งานไทเฟกนะฮะที่อาหารแห่ง
ออกที่บูธเมืองทอง ค่ะ
อาหารแห่งเอเชียนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผลการตอบรับรสชาติดีแน่นอน
ค่ะ
และเมื่อเราบอกว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องที่บอกว่ามีการควบคุมปริมาณของสารที่เสริมสุขภาพอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมาตรฐานแน่นอนซึ่งต่างกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดขณะนี้
ค่ะ
ก็เป็นที่ตื่นเต้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีการตอบรับอย่างค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
อื
อืมเห็นคุณสมบัติขนาดนั้นก็น่าจะดีอยู่นะคะ
ม
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้คนก็พยายามหาอะไรที่ดีต่อ
ใช่แล้วค่ะ
ผมผมอยากจะเรียนว่างานวิจัยของเราที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย
สุขภาพ ค่ะ
ชาวอเมริกันได้นำไปขาย
ค่ะ
น้ำมังคุด สี่หมื่น ล้านบาทในเวลาสองปี
โอ้โ
ไอ้ตรง
โอ้โห
ห
นี้เองก็ถึงว่าเราถึงเวลาแล้วที่ศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดจะต้องมีเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะเรารวบรวมนักวิจัยทั้งหลายแหล่แล้วมันก็มาทำมังคุดสกัดเข้มข้นเพื่อเสนอสู่ตลาดโลกในลักษณะที่แตกต่างครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะจริงๆคุณผู้ชมสนใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยจะลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ สั่งซื้อเป็นชุดใหญ่นี่
ค่ะ
ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกว่า โอ้โห ไปทานป้องกันโรคต่างๆมากมายเลย วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณนะคะย้ำอีกทีนะคะมีแค่ร้อยชุดเท่านั้นอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเออช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาอาจารย์แล้วก็คุณผู้ชมไปสบายๆนอกบ้านกันดีกว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยร้านสวยมากด้วยนะคะไปชมกันค่ะ
ค่ะ
พกน้ำมังคุดไปดื่มด้วย
เอานะ
สบายสบายนอกบ้าน